สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หนูสิพาเข้าป่าเก็บเปาะเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันเด้อค่ะว่าสิได้เปาะน้อยเปาะหลายส่ำใดค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าป่านี้มีแต่เปาะต้นใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ต้นแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ แม่นความเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด เปาะทางเพิ่นแหม เบิ่งค่ะพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยค่ะ หากันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นที่สองค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทางเทิงก็มีเด้อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ เปาะบ้านเพิ่นแหม
ปกตินี่ไม่หาได้เห็ดเลย
ป่า เอ้า พ่อก็เก็บเรื่อยๆ ตัว
นี่ค่ะต้นหนึ่งพี่น้อง
มันสิลบมาได้ โอ้ย นี่บ่พันยากนี่ ต้มกินกับแจ่วซั่นดอก กระเจียวบ่แดงว่ะ
นี่อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เปราะหอม
นี่ในซอกหินก็เกิด
หอมฉุยเลยค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ หยอดตรงนี้เลย นี่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง เปราะหอมค่ะพี่น้อง ว่านนกคุ่มค่ะ เด็ดได้เลยค่ะ นี่ หากันต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ หนาเลยค่ะ เบิ่งค่ะ ค่ะ หากันต่อค่ะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง เปราะหอมนะคะ ข้างกันก็มีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทางเทิงก็มีค่ะพี่น้อง นี่ ยอดหนึ่งค่ะ เบิ่งตรงนี้ค่ะพี่น้อง ขึ้นค่ะ เปราะหอม เบิ่งตัวนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้งามค่ะ เบิ่งค่ะ หอมหอมเลยค่ะพี่น้อง ทางนี้อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ค่ะพี่น้อง แดงแป๊ดเลย เบิ่งค่ะ โอ้ งามมากค่ะพี่น้อง ทั้งงามทั้งแซ่บนะคะ ข้างนี้อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้างๆ กันทางเทิงค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทางนี้อีกเด้อค่ะ โอ้ ทางในก็มีค่ะนั่น ต้นนี้ค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะพี่น้อง สามยอดเลยค่ะ อยู่นำกัน ป่านี้อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อีกต้นหนึ่ง โอ้ ลายงามค่ะ นี่ก็เป็นเปราะหอมที่เราเก็บได้ในมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง อวบๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามๆ เลยค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ